สวัสดีครับ ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ผมจะนำหัวข้อธรรมะที่ไม่ได้ยุ่งยากลึกลับซับซ้อนมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง นั่นก็คือการรักษาศีลห้า วันนี้ผม จะมาแนะนำในเรื่องของ ศีลห้าข้อที่หนึ่ง นั่นก็คือปาณาติปาตาเวรมณี หรือว่าละเว้นจากการฆ่าสัตว์เบียดเบียนชีวิตสัตว์ ก็เอากัน วันละหัวข้อ แต่ก็จะอธิบาย ให้ชัดเจนลงไป เพราะว่าหลายคนยังเข้าใจผิดอยู่ว่า ยังรักษาศีลข้อนี้ได้ ศีลห้านั้นมีความสำคัญอย่างยิ่ง สำหรับสาธุชน คำว่าสาธุชนหมายถึง บุคคลที่ประพฤติปฏิบัติดี สาธุ ก็คือดีนะครับ ดีแล้วชอบแล้ว ชนก็คือ บุคคลนะครับ สาธุชนก็คือบุคคลที่ประพฤติปฏิบัติดี ดังนั้น ถ้าเราจะเอาตามคำสอนพระพุทธเจ้า ก็ควร จะเป็นสาธุชน แต่ถ้าเราไม่เอา นั่นเราก็ยังไม่ใช่สาธุชน ศีลข้อที่หนึ่ง ที่เราสมาทานกัน หรือเราตั้งใจรักษา หรือบางคนจะ ท่องด้วยความไม่ตั้งใจก็แล้วแต่เราก็ทราบกันอยู่ว่า ปาณาติปาตาเวรมณี เวลาเราท่องเราจะท่องว่าปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิใช่ไหม เอาผมเอาสั้นๆก็คือปาณาติปาตาเวรมณี ก็คือละเว้นจากการฆ่าสัตว์เบียดเบียนชีวิตสัตว์ ทีนี้ เราลองมาพิจารณากันให้ละเอียดลงไปนะครับว่าข้อนี้มัน ควรจะทำอย่างไรบ้าง นั่นก็คือ เราก็ เราก็ควรทำอย่างที่หนึ่งก็คือระลึกถึงว่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์ อันนั้นถึงจะเป็นการรักษาศีลข้อนี้ นั่นก็คือการอธิษฐานใช่ไหมครับการอธิษฐานหรือการสมาทาน ข้าพเจ้าจะไม่ฆ่าสัตว์ข้าพเจ้าจะไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ จะพูดออกมาเปล่งเสียงออกมาหรือจะพูดออกมาจากในใจ ก็มีผลเช่นกันแต่ที่สำคัญคือ ถ้าเปล่งเสียง ใจก็ต้องกำกับอยู่กับเสียงนั้นว่าเราจะทำตามนั้น แต่ทุกวันนี้ หลายคนอาจจะได้สักแต่ว่าท่องท่องท่องไปวันๆแต่ก็ยังประพฤติ ปฏิบัติผิด ในในสิ่งที่ท่องไปนั้น หมายความว่าท่องไปฉันจะไม่ฆ่าสัตว์ฉันจะไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ท่องไปอย่างนั้นแหละท่องไปทุกวัน แต่ก็ยังเบียดเบียนชีวิตสัตว์อยู่ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วศีลข้อนี้เราก็ยังไม่ ไม่สมบูรณ์ ยังทำไม่ได้ ดังนั้นเราจะหวังบุญกุศลที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้ หวังเข้ามรรคผลนิพพาน หวังหลุดพ้นจากวัฏสงสาร มันก็คงจะยากอยู่ เพราะว่าแม้แต่ ศีลข้อเดียว เราก็ยังทำกันไม่ได้ อันนี้มันแล้วแต่ บุคคลผู้มีบารมีเต็ม หรือบุคคลผู้มีบารมีอ่อน เข้มข้นแค่ไหนก็ว่ากันไปนะครับแต่ผมก็ขอแนะนำ ในลักษณะที่ การปฏิบัติของเรา เข้มข้น นั่นหมายความว่าที่ผมแนะนำนี่คือ ควรจะทำให้เคร่งครัด แต่ใครที่ยังบารมีอ่อนหรือว่ากำลังใจอ่อนอยู่ ก็รักษาได้ไม่รักษาได้บ้างไม่ได้บ้างอันนั้นก็เรื่องของท่าน แต่อย่าลืมว่าไอ้ที่เรารักษาได้บ้างไม่ได้บ้างนั้นก็ จะเป็นเหตุให้เราลงอบายภูมิได้ เพราะว่า เรายังประมาทอยู่ เรายังไม่ตั้งมั่นอยู่ในศีลข้อนี้เราก็มีโอกาสลงอบายภูมิ นั่นก็คืออาจจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานชดใช้กรรม ในการก่อกรรม กับสัตว์เดรัจฉาน หรือไม่ก็อาจจะไปสู่อบายภูมิที่ ยิ่งกว่านั้นเป็นเปรตเป็นอสุรกาย เป็นสัตว์นรก หรือไม่ก็เกิดมาเป็นคนแต่มีร่างกายไม่สมบูรณ์แข็งแรง หรือมีชีวิตสั้น เพราะได้ทำกรรมปาณาติบาตนั้น อันนี้ ที่ผมพูดนี่ไม่ใช่ผมพ้นกรรมข้อนี้แล้วไม่ใช่ ผมเองก็เคยทำผิดมา เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตในสมัยที่ยังเป็นเด็กยังไม่เข้าใจในในธรรมข้อนี้ ยังไม่ได้ศึกษา ไม่เข้าใจว่าการฆ่าสัตว์ มีโทษอย่างไร และไม่ได้ ไม่ได้เชื่อมั่น ว่าศีลข้อนี้ควรจะรักษา เมื่อสมัยผมเป็นเด็กผมก็เคยทำ ทำปาณาติบาตนั้นเยอะแยะมากมาย แต่เมื่อสำนึกแล้วรู้แล้วว่ามันผิด เมื่อรู้ตัวว่าผิดก็ควรจะแก้ไขใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ย ใครที่ยังทำอยู่ ผมก็ไม่ขอตำหนิท่านหรอก ยังยังไม่ถึงวาระของท่านที่ท่านจะเข้าใจ มันเป็นเรื่องของท่านที่ท่านจะทำปาปาณาติบาตแต่อย่าลืมว่า กรรมของใครของมัน ท่านทำท่านก็รับ ผลกรรมที่ทำนั้นนะครับ เอาละเมื่อเราสมาทานเมื่อเราตั้งใจ ที่จะรักษาเราก็ควรปฏิบัติ ก็คือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักไม่ไม่ขออภัยไม่ฆ่าสัตว์นะครับวันนี้เอาข้อหัวข้อเดียว ไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ เรามาดูกันว่า ไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์นั้น ที่ที่ทำผิดๆกันอยู่ทุกวันนี้ ยังมีอะไรบ้าง ผมจะชี้ให้เห็นตัวอย่างที่เขาทำผิดกัน ว่าไม่ฆ่าสัตว์แต่ยังฆ่าอยู่ ข้อที่หนึ่ง การเผาป่า ถ้าเราสมาทานศีลข้อไม่ฆ่าสัตว์ การเผาป่าหรือว่าจุดกองไฟขึ้นมาเนี่ยเราต้องระวัง ถ้ากองไฟนั้นมีตัวสัตว์อยู่เราก็ถือว่าเราได้ทำปาณาติบาต ถ้าเราจะก่อกองไฟ เราจะต้องคัดแยก เอา เศษไม้เศษอะไรที่ เป็นไม้ล้วนๆมาก่อไฟ และจะไม่ทำให้สัตว์นั้นตายเราก็จะไม่ไม่ได้ละเมิดศีลข้อปาณาติบาต พระสงฆ์เอง ในธรรมวินัยท่าน พระพุทธเจ้าท่านบัญญัติไว้ไม่ให้ก่อกองไฟถ้าไม่ป่วยไข้ นะครับ อันนี้เพราะเหตุไร เพราะว่าการก่อกองไฟนั้นมีโอกาสที่จะฆ่าสัตว์ วัดที่เขาปฏิบัติถูกต้องแล้วนั้น เขาไม่ก่อกองไฟ เพราะว่าผิด ผิดธรรมวินัย ผิดศีลของพระนั่นเองนะครับ พระสงฆ์นั้นท่านไม่ให้ก่อกองไฟ แต่มีข้อยกเว้นคือถ้าป่วยไข้ก่อได้ แต่ทีนี้ ไอ้หญ้าเศษหญ้าเศษใบไม้ต่างๆที่กวาดมาตามลานวัดอะไรต่างๆ ผมเห็นทุกวันนี้ก็ยัง เผาทิ้งกันเป็นว่าเล่นนะครับ อันนี้ถือถือว่ายังละเมิดธรรมวินัยอยู่ ดังนั้นพระสงฆ์ที่ที่ทำแบบนี้ก็ยังไม่ใช่เนื้อนาบุญที่ดี เพราะถือว่าได้ละเมิดธรรม ของพระพุทธเจ้าประจำ พระสงฆ์จะก่อกองไฟได้ก็ต่อเมื่อเป็นไข้นะครับ เป็นไข้ ใช้ก่อเพื่อบรรเทาอาการไข้ผิงหนาวอะไรประมาณนั้น แต่ท่านไม่ได้ให้ผิงหนาวเพื่อคลายหนาวนะผิงหนาวในกรณีเป็นไข้ต้มน้ำ อะไรพวกนั้น แต่ทีนี้ เราเป็นฆราวาสก็เหมือนกันครับ ถ้าเราก่อกองไฟเนี่ยเราต้องระวัง ถ้าเราก่อไฟ โดยที่มีตัวแมลงตัวอะไรอยู่ในกองไฟนั้น เราก็เป็นโทษ ในปาณาติบาตนั้นเหมือนกัน ดังนั้นใครที่จุดไฟเผาป่าเนี่ย เผาป่าเผาไร่เผานา นั่นก็หมายความว่าท่านได้ละเมิดศีลข้อนี้แล้ว เพราะว่าในไร่สวนเลือกสวน เทือกสวนไร่นาเนี่ย มีสัตว์อยู่เยอะแยะมากมาย มีแมลงมีตัวอะไรอยู่เยอะแยะมากมาย ถ้าเราไปเผาอย่างนั้น ก็คือปาณาติบาตนั่นแหละครับ ดังนั้นก็ถ้าได้เราลงมือเผาแล้วก็ต้องรับกรรมข้อนั้นไป แต่เมื่อพลาดไปแล้วก็แล้วกันไปนะครับ อันนั้นคงจะแก้ไขอะไรไม่ได้ บาปกรรมมันได้สร้างไปแล้ว แต่เราต้องแก้ก็คือต่อไปเราจะไม่ทำอีก เป็นอย่างนั้น ข้อต่อไปลองพิจารณาถึงเรื่องการกินอยู่ ของพวกเราดูนะครับ เวลาเราไปสั่งอาหารเนี่ย ไปสั่งอาหารตามร้านอาหาร ยกตัวอย่างเช่น ร้านอาหารที่เป็นของสด หมายความว่า ของที่เขา แช่ไว้ในน้ำแล้วก็ยังลอยยังมีชีวิตอยู่ ให้ ออกซิเจนอะไรไว้ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็เราก็ไปสั่งให้เขาปูหนึ่งกิโลหอยหนึ่งกิโล กุ้งหนึ่งกิโลเอามาย่างมาเผา ลักษณะอย่างนั้นก็คือ เราได้ละเมิดศีลข้อนี้แล้วนะครับ หอยเนี่ยเขายังมีชีวิตอยู่เมื่อเราสั่งก็ถูกฆ่า เมื่อเราสั่งไปให้เขาเผาให้เขาต้มให้เขาย่างให้เขาปิ้ง ให้เขาประกอบอาหารขึ้นมาก็คือสั่งฆ่านั่นเอง ข้อนี้พึงระวังนะครับหลายคนยังเคยชินอยู่กับเรื่องการสั่งอาหาร เอา ปลานึ่งมะนาว ปลานั่นที่เราสั่งนั่นยังลอยอยู่เลยตอนที่เราสั่ง เราจะอ้างว่าไม่ทราบไม่ได้นะครับ ถ้าทางที่ดีถ้าเราจะสั่งอาหารประเภทนี้เราควรจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าคำสั่งเราไม่ไม่ก่อให้เกิดกรรมปาณาติบาต อย่าบอกว่าฉันสั่งอย่างเดียวฉันไม่รับรู้ ก็รู้อยู่ว่าร้านอาหารเขาก็ต้องไปฆ่าสัตว์มา ทำให้เรา ดังนั้น กรรมข้อนี้ ถ้าเราจะสั่งอาหารเราควรจะตรวจสอบให้ดี หอยตายหรือยังครับ ปลาตายหรือยัง กุ้งตายหรือยังถ้ายังไม่ตายถ้าเราสั่ง นั่นก็คือปาณาติบาต หอยต้องตายจริงๆ ต้องตายแล้วเราถึงจะสั่งได้เราถึงจะไม่มีโทษในการปาณาติบาต ไม่ใช่ให้สั่งให้เขาฆ่าให้นะ ฆ่าให้ก็คือสั่งฆ่าก็ปาณาติบาตอยู่ดี ถ้าปลานั้นเขาแช่ตู้เย็นมาแล้วมันตายมาเรียบร้อยแล้วเราไม่ได้ไม่ได้ติดกรรมปาณาติบาต เพราะเขาฆ่ามาแล้วเขาจะ เขาจะไปขายใครก็ได้เราไม่จะไม่สั่งฆ่าเขาก็ตายอยู่แล้ว แต่ถ้าเราไปสั่งฆ่า นั่นคือปาณาติบาต เรื่องการกินอาหารที่เป็นเนื้อนี่เป็นเนื้อเป็นสัตว์นี่ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้แล้วนะ ก็ฉันได้กินได้ แต่ว่าจะต้องไม่รู้ ไม่เห็น ไม่ได้ยิน ไม่ได้ฆ่าเพื่อเราไม่ได้ กินสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้เอง อันนี้ มีอยู่นะครับในธรรมวินัยมีอยู่ ใครจะมาคัดค้านว่ากินสัตว์ไม่ได้ต้องกินเจอย่างเดียวนั้นอันนั้นเรื่องของท่าน แต่ผมก็แนะนำว่าต้องปฏิบัติให้ถูก ถ้าเราปฏิบัติไม่ถูกก็คือ ปาณาติบาตนั่นเอง อย่างเราไปสั่ง ส้มตำ ปูม้าอย่างนี้ ก็ต้องถามลงไปว่าปูม้าที่เขาเอาใส่มานะ่ะมันตายหรือยัง เพราะว่าส้มตำปูม้าเนี่ยเขาจะใส่ปูม้าที่สด ถ้าเรานิยมอาหารเมนูนี้แล้วก็ผมว่ามีโอกาสเสี่ยงที่จะปาณาติบาต เพราะเขาก็มักจะเอาปูม้าสดๆก็คือปูม้าที่เป็นๆยังยังเดินเพ่นพ่านอยู่ หยิบขึ้นมาแล้วก็ฉีก ใส่มาในส้มตำ เป็นอย่างนั้น ไม่ค่อยมีปูม้าที่แช่มาเท่าไหร่เราต้องตรวจสอบให้ดีต้องถามเขาให้ดี ก็เป็นปาณาติบาตได้นะครับ เวลาอยู่ในท้องไร่ท้องนา อ่า ไป เก็บหอยเก็บอะไรขึ้นมาแล้วก็โยนไปกลางถนนนะบางคนบอกว่า เอ่อหอยมัน เยอะไปในท้องไร่ท้องนาก็เลยโยนไปกลางถนนให้รถเหยียบ ตายเอง อ้าวแบบนี้ก็ปาณาติบาตเหมือนกันนะครับเรามีเจตนาจะฆ่าเขา เราเผา เลือกสวนไร่นา แมลงสัตว์อะไรต่างๆมันก็ตาย เราเผากองหญ้ากองอะไรแมลงสัตว์อะไรต่างๆที่อยู่ในกองหญ้าก็ตายเราต้องตรวจสอบให้ดี ว่ามีแมลงตัวแมลงมีอะไรอยู่ไหม แต่ถ้าเลือกสวนไร่นาถ้าเราเผาปริมาณมากขนาดนั้นมันคงจะยาก ที่จะไม่ให้ แมลง ตายนะครับ ดังนั้นถ้าเราจะให้บริสุทธิ์จริงๆ อะไรต่างๆที่ ไม่ควรเผาก็อย่าเผานะครับเลือกสวนไร่นา ก็อาจจะใช้วิธีตัดวิธี ได้ วิธีไถกลบอะไรก็ว่าไป แล้วเศษหญ้าเศษอะไรก็เอามาหมักทำปุ๋ยทำอะไรนะครับ ก็จะไม่ไม่ได้กระทำกรรมปาณาติบาต นอกจากนั้นแล้ว พวกที่ฉีดยาฆ่าหญ้าครับ ฉีดยาฆ่าหญ้า อันนี้ก็มีโอกาสทำกรรมปาณาติบาตเช่นกัน อย่าคิดว่าฉีดยาฆ่าหญ้าฉันฉีดยาฆ่าหญ้า มันจะไปทำกรรมปาณาติบาตตรงไหนก็ฆ่าแต่หญ้า อย่าลืมว่าในหญ้านั่นนะมีตัวแมลงอยู่ไหมครับ <laughs> อย่าบอกว่าไม่รับรู้ไม่ได้นะครับ ศีลนั้นมันละเอียดอ่อนมาก ในหญ้านี่มีตัวแมลงอยู่ถ้าเราไปฉีดยาฆ่าหญ้า แมลงก็ตายไปด้วย อย่างนี้นะ เราก็มีโอกาสทำกรรมปาณาติบาตศีลเราก็ไม่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้น ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงการฆ่าหญ้า ให้ตัดเอาให้ตัดเอาหรือถอนเอา เอาแมลงสัตว์อะไรต่างๆที่มันมันจะได้ไม่ตาย เราจะได้ไม่ติดกรรมปาณาติบาต เป็นอย่างนั้นนะฮะ เอาละครับวันนี้ก็นำ กรรมข้อปาณาติบาต มาฝากกัน ลองไปพิจารณากันดูนะครับ ไอ้เรื่องช็อตยุงตบยุง อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ มันก็ปาณาติบาตทั้งนั้น ผมคงไม่อธิบายละเอียดลึกซึ้ง ไปทุกเรื่องนะครับ ที่เป็นการฆ่าสัตว์เบียดเบียนชีวิตสัตว์ตกปลา ขึ้นมา แล้วก็ปล่อยเขาลงไปอันนี้ก็อยู่ในข้อปาณาติบาตนะครับบางคนบอกว่าแค่ตกขึ้นมาแล้วก็ปล่อยเขาไปเหมือนเดิม ก็สร้างให้เขาเจ็บปวดนะครับ เบียดเบียนชีวิตเขา ครับ ก็เป็นปาณาติบาตเหมือนกัน หมายความว่าผิดศีลข้อนี้เราบกพร่อง คือเบียดเบียนชีวิตชีวิตสัตว์ ตกขึ้นมาแล้วเขาเจ็บปากไหมนะครับแล้วก็ปล่อยเขาขึ้นไป เขาก็ได้รับความเจ็บใช่ไหมเราก็ต้อง ก็ต้องรับผลกรรมตัวนั้น อันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ